สวัสดีครับผมครับผม
กลับมาแล้ว หายไปไหนมาเนี่ย
อยู่สวนทุเรียนครับ อยู่บ้านครับ
ที่ไหน ศรีสะเกษ
ใช่ครับผม
อ๋อไม่ต่อยกี่เดือนแล้วเนี่ยน้องชาย
ประมาณแปดเก้าเดือนได้ครับ
โหไฟต์สุดท้ายเมื่อไหร่กับใครจำได้ไหม
ไฟต์สุดท้ายต่อยช่องเจ็ดกับพี่ประตักสยามครับ
ที่โดนศอก
ใช่ครับฟันแพ้นอกครับแพ้นอกยกสามครับผม
วันนั้นแพ้คะแนน เอาน็อกเลย โอ้หลับเลยวันนั้นแล้วก็ไม่ได้ต่อยอีกเลยหายไปเลยเออมีแฟนมวยเขาถามมาเราได้เสื้อสามารถช่องเจ็ดหรือยัง
ใช่ครับ อันนี้
คือเจ็ดเจ็ดไฟต์หรือยัง
ถ้ามอบแบบ ครบแล้วครับเจ็ดไฟแล้วครับ
แต่ยังไม่ได้มอบเป็นทางการ
ครับแต่ยังไม่ได้มอบเป็นทางการครับ
อ๋อแต่ได้แล้ว
แต่ว่าเสื้ออันได้แล้วครับ ครบเจ็ดไฟแล้ว
ก็นั่นแหละแต่
แต่ว่ารอรอมอบเป็นทางการครับผม
อ๋ออาจจะรับพร้อมเอ้ยอาจจะวันอาทิตย์นี้ก็ได้นะหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เออต้องถามทีมงานอีกที
ครับต้องรอทีมงานต่อไปทีครับ
นะครับ ก็กลับมาซ้อมได้กี่วันกี่เดือนแล้วครับ
ก็ถ้านับมาเลยก็มาประมาณสองเดือนแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ได้จริงจังครับ แค่ช่วยปั้มให้พี่เพชรสมานก่อนชิงแชมป์แล้วก็เพชรสังวานครับ
อืม อืมเรามาเร่งๆจริงๆแหละกี่วัน
ก็ เดือนนิดๆครับ
โอ้ก็นานอยู่ได้อยู่หายไปเก้าเดือน
ครับผม ครับผม
ก็เร่งๆประมาณเดือนหนึ่งเป็นไงร่างกายมันเริ่มกลับมาหรือยัง
ครับผม ก็ร่างกายกลับมาเต็มที่แล้วครับ
รู้สึกว่ามันเหนื่อยมันอะไรอยู่ไหม
ไม่ครับก็ซ้อมได้ปกติเหมือนแต่ก่อนเลย
โอ้แสดงว่าร่างกายดีเลยใช่ไหมครับใครปั้มซ้อมให้บ้างครับ
ครับ ก็มีลุมกันช่วยกันครับ ก็มีเพชรสังวานพี่เพชรสมานครับผมครับ
มีใครบ้าง สมาน อืมแล้วก็มี
ผลัดกันช่วยกันลุมครับ
เห็นมีดากี้มาด้วย
ครับผม
อ๋อมาช่วยปั้มด้วย
มาช่วยปั้มครับ
นะครับเจอกับโชคดีเป็นไงเจอโชคดี
แกก็หนักทุกลูกครับผม ก็ต้องระมัดระวัง
อืมเคยเห็นพี่เขาต่อยไหม
โอ้แกต่อยผมเห็นแกต่อยตั้งแต่ผมยังไม่ได้เข้าวงการเลยครับ
เรายัง เรายังเล่นดินทรายอยู่เลยใช่ไหม
เรายังอยู่ภูธรอยู่เลยครับผม
<laughs> เรา
ครับ
เออโหแกแกแกดังแล้วเรายังเด็กอยู่เลยแต่ตอนนี้ทันกันแล้ว
ใช่ครับผม โอ้ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับผม
คิดว่าอะไรที่น่ากลัวที่สุดอาวุธของโชคดี
แกก็หนักทุกลูกครับ อย่างเช่นศอกหมัด
เตะขาอะไรเงี้ย
เตะขาครับผมหนักทุกลูก
โอ้แล้ว ต้องระวังอะไรก่อนดีเนี่ยเจอโชคดีเนี่ย
ระวังทั้งสามสี่อย่างเลยครับผม
เออระวังหลายอย่างเลยเนาะ
ระวังหลายอย่างครับผมต้นๆครับ
เราเคยเจอ มวยทรงแบบนี้ไหม
ก็เคยครับก็อาจจะเป็นพี่สุรินทร์ไงครับ ช่วงนั้นที่ว่าเคยเจอหนักๆที่เวทมิบุรีครับที่ว่าผมมาใหม่ๆที่ว่าหนักๆนะครับ
สุรินทร์ สุรินทร์อะไรนะแป๊ะมีนบุรี อ๋อมวย เออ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 ก็คงต้องเต็มที่ไว้ก่อน
เต็มที่ครับผม
แต่ว่ายังยังมีเก่งๆไหมศักดิ์ศรีรุ่นพี่ไหม
ไม่ไม่ไม่ครับผมครับก็ต่อยเหมือนพี่ต่อยกับพี่สถานฟ้าครับก็ต่อยตามเกมตามเกมครับผม
ไม่นะไม่มีกลัวอยู่แล้วนะ อ๋อตามเกม อืมอืมอืม
ก็
แล้วยังไงดีอ่ะเราต้องเดินหรือว่า
ก็เราเป็นมวยดุดันครับผมก็ต้องเดินบวกเดินแรกครับ
หรอ อ๋อเราต้องเดินอยู่แล้ว
เดินอยู่แล้วครับแบบนี้ไม่ไม่มีครับ
ไม่มีตั้งรับอยู่แล้ว โอ้งี้ก็ลุ้นคู่ดูเดือดได้เลยใช่ไหมครับแล้วชงอาชีพป๋าหมันมีบอกบอกมาหรือยัง
ครับผม ก็มีมีทุกไฟต์นะครับผมแกก็บอกว่ามีทุกไฟต์ครับผมไม่ต้องเป็นห่วงครับ
อ๋อมีมีอยู่แล้ว แต่ว่าเท่าไหร่ยังไม่รู้
ใช่ครับ
อ๋อ เอ่อฟอร์มของหลังหลังๆของเราเป็นไงบ้างหลังจากแพ้ประตักสยามก่อนหน้านั้นน่ะ
ก่อนหน้านั้นผม
ก็ชนะมาตลอดปะ
ชนะพี่บุญชนะครับ
เออแล้วใครอีก
ก็มาแพ้พี่สาโท แล้วก็ชนะชนะมารวดเลยครับ
อ๋อเออก็
ประมาณสะดุดอยู่สองไฟต์ครับ
สะดุดสองไฟต์
ครับผม
ก็ถือว่าก็ไม่ได้ขี้เหร่มาก
ครับ
นะก็โอเคอยู่
แล้วทำไมหายไปเพราะโควิดใช่ไหม
เพราะโควิดครับช่วงนั้นครับคือ
เออ
แล้ว
คือที่ว่าต่อยเสร็จผมก็ซ้อมครับซ้อมแล้วก็พอดีว่าโควิดมันมาอีกผมก็ลงลงไปอยู่บ้านกิน
ครับ
ตอนนั้นมีรายการไหม
อืม
มีขึ้นกับใครบ้างไหม
ไม่ไม่จำไม่ได้แล้วครับ
ไม่ไม่ จำไม่ได้แล้วใช่ไหมเออ
ครับผม
แล้วเก้าเดือนที่ที่หายไปได้ออกกำลังกายบ้างไหม
ก็วิ่งเล่นบ้างครับแต่ก็มันก็ไม่ได้จริงจังอะไรแบบนี้ครับผม
วิ่งบ้าง นิดๆหน่อยๆ อืมอ๋ออ๋ออ๋อ
กับโชคดีวันไหนครับ
อาทิตย์นี้ครับ
อาทิตย์นี้
ทีนี้
ครับอาทิตย์นี้
พิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบเก้าปอนด์ครับ
ทำทั้งหมดกี่โลครับ
ก็ประมาณสี่โลครึ่งได้ครับ
สี่โลครึ่ง
ก็โอเคนะก็ไม่ถือว่าเยอะมากปะ
สี่โลครึ่ง
เวท
ก็แต่กลางวันถือว่าพอดีนะครับ
พอดีใช่ไหม
ครับผม
เคยทำแบบมากๆสุดเลยกี่กิโล
อ๋อ
หกหกโลครึ่งเจ็ดโลครับ
กลางวันเหรอ
ครับ
อ่า
โอ้โหเออเออแสดงว่าร่างกายยังดีเนาะ
ก็โอเค อ่า
เรานี่ลอยกว่าเขาอะเนาะเราสูงเท่าไหร่อะ
ได้ได้สูงครับ ประมาณร้อยเจ็ดสิบครับ
ร้อยเจ็ดสิบ
ครับผม
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
กำลังจะเข้ายี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามอ่า
ยี่สิบสามเอง พี่โชคดีน่าจะ
จากศรีสะเกษ
น่าจะ ยี่สิบปลายๆอืมเป็นไงภาคนี้เราตั้งเป้ายังไงบ้าง
ปลายๆนะ
ก็
กลับมาภาคนี้
อยากกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมครับผมก็สร้างผลงานชนะรวดๆติดต่อกันครับก็ ตั้งใจครับผม
อืมอืมกลับมาฟอร์มดีเหมือนเดิมก่อน
ครับกลับมา
เล็งแชมป์อะไรยังไงรุ่นไหนไว้บ้างสิบแปดยังทำได้ไหมร้อยสิบแปด
ร้อยสิบแปดก็รอทำร่างกายสักสองสามไฟต์ก่อนพี่ครับผมเพราะว่ามันต่อยกลางวันครับ
น่าจะได้เนาะ อ๋อ อืมถ้าอย่างนี้ก็แชมป์ร้อยสิบแปดช่องเจ็ดก็ว่างอยู่เพราะว่าซื่อสัตย์เขาสละไป
ครับ
อ่าฮะ
ก็ก็เล็งๆไว้อยู่เนาะ
ครับ
ตอนตอนเข้ามาเลยน้ำหนักปล่อยเท่าไหร่ครับที่เข้ามาที่ค่าย
ก็เข้ามาเลยเหรอครับ
ได้ชั่งไหม
สิบหกโลครับ
เออมันมันมากกว่าเดิมที่ที่ก่อนก่อนก่อนกลับบ้านกี่
ตอนเนี้ย
น้อยกว่าเดิมครับประมาณสองสามโลได้ครับเท่านั้น
โล น้อยน้อยมากน้อยกว่าเดิม
ครับเพราะว่ามันอยู่บ้านมัน กินข้าวบ้างไม่กินข้าวบ้างครับมันมัน
อ๋อไม่ได้ปล่อยตัวนี่ป่ะ
ใช่มันคือแบบมัน ไม่ใช่ไม่เหมือนอยู่ค่ายครับอยู่ค่ายกินแล้วก็นอนพักอะไรเนี่ย
เออ
แสดงว่าก่อนออกไปจากค่ายประมาณห้าสิบแปด ห้าสิบเก้ากลับมาเหลือห้าสิบหก
ใช่ครับ ห้าสิบหกโลครับ
แสดงว่าร้อยสิบเก้าปอนด์ก็ไม่มีปัญหาเลย
ครับ
อืมแล้วก็ลดลงเรื่อยๆถ้าซ้อมใช่ไหม
ครับก็แบบ
อ๋อ
ได้พักผ่อนอะไรเต็มที่ครับ
โอ้ โอเคอ่ะฝากแฟนคลับหน่อยครับติดตามหน่อยวันอาทิตย์นี้
ก็ฝาก เอฟ ซี นะครับเป็นกำลังใจให้เอกลักษณ์ด้วยนะครับผมก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับผมก็ฝากติดตามเป็นและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณมากครับน้องชายขอบคุณครับ
ครับ